ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างนะครับ มีการจัดงานน้อมรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี พระปิยมหาราชเสด็จเมืองตรอนตรีศิลป์ครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจัดพิธีน้อมรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เสด็จเมืองตรอนตรีศิลป์ครับ เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือเป็นครั้งแรกครับที่วัดหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ด้านของนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า หรือพระปิยมหาราชเสด็จเมืองตรอนตรีศิลป์เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์การบริหารส่วนตำบลหาดสองแควได้จัดกิจกรรมย้อนรอยประวัติศาสตร์ โดยเริ่มจากขบวนเรือของคณะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์จากวัดคลึงคลาดไปตามแม่น้ำน่านถึงวัดหาดสองแคว และมีการจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับ เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้ทราบถึงพระราชประวัติและพระกรณียกิจนะครับของพระองค์ท่าน และยังได้ทราบถึงวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนในอดีตด้วยนะฮะ และก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในท้องถิ่นครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ทราบอีกด้วย กิจกรรมภายในงานเนี่ยก็จะมีการแต่งกายครับอย่างอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ การแต่งกายย้อนยุคสมัยรห้าครับการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านหาดสองแคว มีการย้อนอดีตวิถีชุมชน กาดมั่ว ชิมขนมไทยโบราณกันด้วยครับ
ย้อนกลับไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันที่
ครับผม
ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
ครับ
เพื่อทรงตรวจราชการนะครับ ทอดพระเนตรสภาพบ้านเมือง และทรงพระราชทานพระแสงสัตรานะครับประจำเมือง เสด็จโดยเรือพระที่นั่งจาก พระราชวังบางปะอินนะครับ ล่องตามลำน้ำเจ้าพระยาต่อด้วยลำน้ำน่านนะครับ แวะประทับและปฏิบัติพระราชกรณียกิจเมืองรายทางสองฝั่งลำน้ำ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ปีเดียวกันได้เสด็จถึงเมืองพิชัย ทรงประทับแรมหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นเสด็จออกจากเมืองพิชัยสู่เมืองตรอนตรีสินนะครับ ซึ่งมีหลักฐานจากพระราชหัตถเลขาว่า
ครับ
ออกเรือจากเมืองพิชัยเวลาเช้าสามโมง มาถึงเมืองตรอนตรีสินซึ่งปากน้ำตรอนอยู่ใต้พระพลาที่ประทับลงไป
อืม ครับ
ทรงประทับแรมนี้อีกหนึ่งคืนครับ ก่อนจะเสด็จต่อไปยังบางโพท่าอิฐต่อมาเมืองพิชัยซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอพิชัยเมืองตรอนตรีสินปัจจุบันคืออำเภอตรอน
อืม
ส่วนบางโพท่าอิฐปัจจุบันคืออำเภอเมืองอุตรดิตถ์